อยากกินเหรอเจ้าคะ
อ่ะฮัลโหลยังโหลดไม่เสร็จนะฮะ
อีแพงจะขึ้นไปเก็บให้
ก็เอา เข้าไปเอาเข้าไป ฮะ โอเค เอาไปแล้วสิลบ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  ลบดิลบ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 มันไม่ลบ
อย่ามาเสนอหน้า อย่ามาหน้าที่ฉัน
โอ้ยลบเลยลบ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  โอ้ย น่าเบื่อ เป็นแม่งเลยโอเคงั้นก็รอโหลดไปเรื่อย
ชื่อ เจ้าชื่ออะไรฉันไม่เคยเห็นหน้า ชื่ออีแพงเจ้าค่ะ คุณหนูชื่อปิ่น
ก่อนที่
ไปกันเถอะ
โหลดนี้เสร็จ
อีแพงยินดีเล่นกับคุณชื่อยินดีรับใช้คุณชื่อ
ผมเอาคลิปมันไปลงก่อนดีกว่า
แต่คุณชื่อต้องไล่อีปิไม่ให้มารับใช้อีก
เองก็ได้
อีบ้า ชื่อแพงไม่ได้ชื่ออีบา ได้เลย ไว้ฉันจะไปเรียนคุณแม่ให้เธอมาเป็นคนรับใช้ของฉัน ไปเล่นกันเถอะ คุณหญิงชื่นเจ้าคะ อย่างนี้ปิดก็เป็นหมาหูเน่าเจ้าคะ
สักครู่ครับ
เอ๊ะ มา ไปกันเถอะคุณหญิงเจ้าค่ะรอหนูด้วยค่ะ
อ๋อเคาะไม่ทำไมวะกู
ลูกอยากได้แพงมาเป็นบ่าวคนสนิทค่ะ ลูกอยากจะได้อีแพง มาเป็นบ่าวคนสนิทงั้นหรือ ค่ะ
สักครู่ฮะ เริ่มต้องดาวน์โหลดใหม่ โอ้เบื่อก็ใช้โปรแกรมแฟบ
แพงมันฉลาด ปีนต้นไม้หาไข่มดแดง
นะฮะ
เล่นตั้งเตก็เก่งนะ ลูกชอบนางเจ้าค่ะ
ที่รู้ว่าแฟบนี่ฮะ
นะคะคุณแม่ นะคะ นะคะ
ลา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  ผมเปิดเพลงให้ฟังแล้วกันนะ เดี๋ยวนะอันนี้เข้าได้ปะวะ สักครู่ฮะ ขอสักครู่ ลืมเสนอรายการนะ สวัสดีครับพบกับ MasterZacK Gamer
ก็ได้จ้ะก็ได้
กว่าจะพูดได้ที่ผาย เชีย ครับ